มาแล้วใช่ไหม เคหรือเมนะ เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง โอเค เคหรือเมนะ คุณจะสูงไหมไม่อะ ต่ำ พาม สบาย กึ่งหน่อยมาติ๊งต้องที่ไหนครับมาติ๊งต้องครับ ผมไม่ชอบ คือไม่ผมชอบที่เดียวกันคุณจะเราพอรู้สึกเรียกและเขินมันจะพยายามส่งใจให้คุณกลับมาเขา แล้วคุณกลับมามองเขาทุกวินาที เก็บอารมณ์นะครับ ใช่ครับผมเป็นอย่างนี้ ร่างกายช่างมันใช่ผมเป็นอย่างนี้ นิสัยของคุณน่าเบียเรียบร้อยให้เปเวอร์ไม่สนใจหรอกคนนี้บ้านก็ไม่ใช่เรื่องมารยาท ใช่ จะเป็นอย่างนี้ ยังปรับอยู่ ทำอะไรก็ช่าง ห้องของคุณ เรื่องของมา <laughs> กูรู้เรื่องของแมง ที่จริง กดผ้าคลุมก็ได้นะ ค่ากดหมอน ถ้าเราก็เลิงถ้าไปกดคณะความชอบของใคร มึงพามาเว้ยก็เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยทำอะไรก็คิดว่าเป็นแบบแมนสุดแล้วอ่ะใช่ กูคุยกับผู้ชาย ครับผม จะไม่ดูนะคะ ผมเป็นเคครับดีครับ แต่ว่าผมเป็นเคนะ เฮ้ยอยู่ดีๆกูอยู่ดีๆกลายเป็นเคอีกงงๆกูละจะเห็นกรรม คาดุงะแดนซ์ไม่ใช่ เค เค
ตอนนั้นเป็นแม่บ้านฝนตก
thank you นะ
ผ้าที่ระเบียงแล้วไฟก็ช็อตแม่ตกลงไป